สวัสดีครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรัตน์ ปราสาทศิลป์ที่เราพี่น้องครับ มีแนวมาตอนวันนี้นะครับผม นะครับเนี่ย
สวัสดีค่ะก่อน
นี่นะครับผม
นี่สวัสดีค่ะสวยก่อนสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดี
สวัสดี
โอ้
อย่าฟัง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 
ย
จะคล้องมันต้องเห็นหน้าจะคล้องอยู่
เอาครับเพิ่งขึ้นมา จากบ้านนะครับผมตอนนี้อยู่ เราอยู่กรุงเทพนะครับพี่น้องครับขับรถมา ฮอดเมื่อ
มั่ง
สักครู่นะครับผม
จักโมง4 โมง
จัดแต่มันส่วงพี่น้องครับ นี่ครับ มาครับผมกินข้าวในกันพี่น้องครับ กับปีกไก่แนวแกมนะครับผมแล้วก็มีแคบหมูนะครับผมแล้วก็ เป็นผักกระเสกนะครับผม เป็นข้าวเหนียว นะฮะ อ๋อบ่บอกระยะทางพี่น้องครับใส่รถนะครับผม
แล้วหลักก็อีกมานานเลย
ขออนุญาตด้วยพี่น้องครับเอา
เที่ยงเป็น4-5 โมงแลง
ข้าวเที่ยงพี่น้องครับ ใส่เวลาครับการเดินทางก็เลย บ่ได้จอดบ่ได้อันนี้นะครับ เป็นไง
มันก็แบบลง
ขออนุญาตด้วยพี่น้องครับ
เป็นมา ตั้งแต่ที่มันแบบเปิด
ว่ายังไง
จ้าห้องแม่ ตำบักหุ่งเผ็ดๆยังบ่แสบท้องอยู่ แต่ว่าเบื่อกินของ มันก็แดงนะ มันแดงเลย
กินของกันเด้อพี่น้องครับ
เอาข้าวเหนียวไหมคะ หืม
กินไก่ยังไงใส่ละ
หรอไม่ได้กินหรอ เอาเนี้ยมั้ย
กินแห้งสิเข้าไป เอาคนมากิน
มันคือกระบะ หาซื้อไก่บ้านมาปิ้งกิน โอ้เผ็ด หนังมัน
นะกินไปกินมาคือจะเผ็ดเลย
เผ็ดแล้วเนี่ย
ส่วงเลย
ได้หลาย สด ต้องจำค่อยๆแล้ว สดแห้งเป็ดแห้ง ฉันก็เอาตำปลา บักคำเห็นเริ่มสิกระเทินแล้ว อืม
ตัวห่อนยาวๆช่วงวาบๆแล้วมัน
อืม อาหารท้องผู้เรา ว้า เนี่ยแล้วเอาเม็ดกระถินไปใส่ในของเหลน ตัวใหญ่บ่ได้มันบ่มานำ ยังลูก
ไม่ต้องมีหลุดปีก มา
อะไรอยู่ไหน ส่วง ส่วง ส่วงเลย
สู้กับไก่
สู มันเป็นสีแดงๆ ข้าวหนังเป็นสีแดง
เครื่องมันซะจน เผ็ดครับ
อืม มันก็เผ็ดใส่
บ้า บ้า
ก็อะไรวะ ถอยไหว
เผ็ดหลาย
มันเขาเมื่อสับ
เอาครับพี่น้องครับ บ๊ายบายนะครับฝากตอนพี่น้องตรงนี้สักวันนะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe แล้วด้วยพี่น้องครับนะครับ เดี๋ยวหาแนวมาตอนใหม่ นะครับพบกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า บ๊ายบายหน่อย
เผ็ดหลายพี่น้องครับ
บ๊ายบาย
เผ็ดปวด
บ๊ายบายส่งจุ๊บแล้ว
เดี๋ยวนั่ง มันอยู่จังหน่อยกัน ใส่ต่อตัว
เฮ็ดเศร้าเพชรบ่
เอาไปว่า หมดวิว
มันจะบอกเป็นแห่ง
มันแก่แล้วมันต้อง